อ่าย้ายหมายถึงไม้แรกเลยครับ โดนละ สงสัยด้วย สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Beer Thungmaha อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ เราพาออกมาทะเลกันนะครับ เราจะมาเล่นเกม ซาบิกินะครับ light jig micro jig แล้วก็ cast ข้างเกาะเป็น cast jig นะครับส่วนมาก อ่า ก็นี่นะครับหมายแรกเรา วันนี้มาพ่อนะครับ ก็ พ่อผมจะเล่นซาบิกินะครับกับ light jig นะ เราอยู่กันที่เกาะกงนะครับชาวบ้านเขาเรียกเกาะสีกงนะครับ ก็บรรยากาศนะครับร้อนมากเลย มาสายกันแล้วนะครับวันนี้ ก็ไม่ได้ออกนานแล้ว ผมจะเป็น light jig นะครับ กับไมโครนะครับส่วนมาก ก็ จะปลามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปทำกับข้าวแล้ว ก็ขอ รับชมกันครับ กัดนะครับไม่รู้ปลาอะไร โดนไอ้เล้งแน่เลย แค่ข้างเกาะมันเดิม โอ้ยเล้งอีกแล้ว อ่าฮะ ไอ้เล้งนะครับ อืมหลุด หลุดหลุดหลุด ที่ไม่ขาดนะ ครับซาบิกินะครับ ซาบิกิข้างเกาะครับ โอ้โหโอ้โห ต้องตักไว้ โอ้โห อืมกี่ขนนะ อืม คิดคนคิดคน ซาบิกิกินดีอะ โอ้ยเก๋า โอ้โห
อุ้ยสองบวง แกงส้มพอดี
โดนนะ มีไซส์ด้วย แค่ข้างเกาะนะครับ ที่คันลิก ที่เวทกรรม ไวรัสเอ็นนะ เริ่มเถื่อนนะ แค่ข้างเกาะ เป็นแค่จิก พอแล้ว ซิกินนะครับอยู่ข้างเกาะเลย แก้มบางครับโอ้ย ใสสวยเลย ไม่ ครับ จิกะลินะครับเจ็ดกรัม ครับผม โอ้ยกินแล้วกินแล้วซาบิกิกินดีอ่ะ โอ้โหเป็นพวงเลย ผมให้ดู นะครับ ครับ หลุดหมดหลาวโอ้โห ห้าตัว เรื่องหางวานนะครับ เห็นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ โดนอะไรแล้วไม่รู้โอ้ อาย้ายไม้ถึงไม้แรกเลยครับ โอ้ยน่าจะหนังชีวิตนะ สลิงมันแค่ยี่สิบปอนด์นะเราเล่นโหดไม่ได้ มันขาดได้ครับ แต่ไม้เดียวเลย สิบไม้เดียวเลยเรือหมุนนะ อ๋อ โอ้โหจอดยังไม่ทันเปิดกล้องเลย ตัดซะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหัวหน่อย ท่านี้หินเยอะด้วย แม่วิ่งเลยอะกัดวิ่งเลย ขาวนะครับ สละใหญ่นะ สละใหญ่นะครับ หมุนมาแล้วโอ้ยโอ้ยดีนะเป็นสละถ้าเป็นช่อนนี่น่ากลัวไหม โอ้ยหากันนะ คันไวรัสเอ็มนะครับรอบแอร์เกียร์ แอล ที สายเป็น Revolution นะครับเก้าสี่หนึ่ง โอ้ยไม่ยอม ไฟใหญ่อะ ไม่ยอมนะครับ แบตก็จะหมดนะสิบสองนาที มาแล้วมันมาแล้วโอ้ยติดปลายคางครับ อย่าเพิ่ง อ้าว ปุ้มหืม ใส่นี้ สามแน่นอน ครับ เหยื่อมันจิกกะลิกนะครับ ยี่สิบเอ็ดกรัม อ่าเบ็ดพุกเองนะครับ โอ้ จับไปดูนี่ อืม ตึงครับตึงแน่นอน อ๋อ เป็นแคสจิ๊กนะครับตัวนี้ ข้างเกาะเลย ไม้เดียวครับ ครับถ่ายรูปกันครับ เรามาพักกินข้าวกันนะครับ ก็ เรามาจอดร่มนะครับใต้เกาะอ๋อ เป็น ที่ลมให้เรานะ ก็ช่วงเช้านะดูปลา เช้าก็นี่ เปีย สละตัวนึง ก็ตอนเช้าน้ำมันลงนะ เราต้องรอช่วงบ่ายสองนะน้ำขึ้น ไปลุ้นก่อรังกันเผื่อจะมีตัวบ้างครับ ก็ตอนข้าวกันครับรับชมกันครับ โอ้ยโดนอีกแล้วครับ อ๋อจังหวะเหยื่อตกนะครับ